สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์มีน
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์กานต์ชัยครับผมนี่ครับผม
สวัสดีครับ ดีใจมากเลยที่ได้ออกช่องป๋ามด
<chuckles>
ไม่
เป็นเกียรติเป็นเกียรติ <chuckles>
เป็นเกียรติศักดิ์ศรีแก่วงตระกูลมากเลย
ไม่ แต
เพราะว่าปกติจะมีแต่สายใยนะออก
่ เหรอ
<chuckles> เป็นเกียรติมาก
เราถือว่าเป็นเกียรติมากที่ได้ออกช่องป๋ามด
เหรอ
ลำเพลิน Official
โอ้แต่ดูในวิดีโอก็ธรรมดานะ
ฮะ
แต่ดูตัวจริงนี่หล่อมากเลยนะ
เขาก็ว่าอย่างนั้นทุกคนเลยนะป๋า ผมชินแล้วถามเบนสิ อุ้ยหล่อมากเลย
เออ
เออ
อุ้ยหล่อมากเลยหน้าตาไม่เหมือนกับใน
หน้าตา เออ
ไม่เหมือนในคลิปเลย
นี่เลยในคลิปเลย
เออ
แก่
นะ
แก่เขาบอก
ไม่ใช่
ย้ำมากเลยนะแก่แก่
ไม่ใช่พี่พูดให้ฟังว่าหน้าตาสดอะ ดูเหมือนอายุแค่ประมาณ30นะ
โอ้
ไม่เกิน
ยโอ้ย
ไอ้เบนนี่แก่กว่าผมเลยอ่ะ
เออ เออถ้าดูเนี่ยดูหน้าตาเป็นยังจะแก่กว่านะ
เบน แก่มากเลยนะเบน
เออแต่อยู่
หน้าผมมันฉุบฉีดด้วยมัน
เอออ๋อเข้าหาหมอด้วยเหรอ
ไม่แบบว่าเลือดมันฉุบฉีดแบบว่า
เลือดเวียนไหลเวียน
อ่า
เลือดไหลเวียนลมเลือดลมด
ดี เออ
ี
เหรอ
หนึ่งไม่สูบบุหรี่สองไม่แดกเหล้าอะไรประมาณเนี้ย
เออ
เออเหมือนกัน
แล้วก็ แล้วเลือดมันก็ฉุบฉีด
ผมก็สไตล์เดียวกับ
เออ
อาจารย์กานต์ชัยเหมือนกัน
ใช่
ไม่แดกเหล้าไม่สูบบุหรี่อืม
มันก็เลือดลมดีว่าพูดไงตดทั้งวันเลย
นะ
ขี้ทุกวัน
เออ
เออ
ตดทุกวันขี้ทุกวัน
ร่างกาย
ร่างกายถือว่าโอเคครับ
ถ่ายเท สะดวก แข็งแรงอยู่อะ
ครับ
แล้วชอบกินเด็กป่ะ
<chuckles>
ใช่ใช่ชอบกินเด็ก
ชอบเด็กอายุแบบว่าประมาณสัก
17 18 19เนี่ย
ถ้าเกินกว่านั้น
โอ้ไม่เอาไม่เอา
<chuckles>
ไม่ใช่บ่าวเอกนะอ้าว
เอา <chuckles>
บ่าวเอกชอบของแก่นะบ่าวเอก
เออของแก่แล้วก็ของที่มีอายุหน่อย
ใช่โอ้เคี้ยวยาก
ท้องมันเสียบ่อยท้องมันเสียบ่อย
ใช่ใช่มันเคี้ยวยาก
เออมันกินเออมันเหนียวไปหน่อย
ฟันไม่ดีแล้ว
ใช่ไหมแต่ที่กินเด็กเขาสบายเ
<coughs>
เออ
ใช่
ลือดลมดีอายุยืน
แล้วก็ไม่ชอบไม่ชอบแบบผูกพันด้วยไม่ชอบแบบมีความรักไม่เอา
ครั้งเดียวจบ
คือเบ็ดเสร็จเลย
เสร็จไป
เดี๋ยวเสร็จ
ไปจบ
พูดง่ายก็คือน้ำแตกและแยกทางจบ
โอเค ครับ
เอาจริงๆ
จริง
เราเลือกได้เลย
คือแต่เลือกได้แต่ผมเห็นหน้าตาดีๆงั้นเลยนะ
ใช่เราจะไปเลือกขี้เหร่ทำไมล่ะ
ไม่ดี เออใช่
เราเสียตังค์
เออใช่
เออเราก็ต้องเลือกดีๆสิ
เออครั้งละประมาณขออนุญาต
ก็แล้วแต่ยืนพื้นที่1,500
แล้วแต่คุณ เหรออ๋อ
แต่ทำดี2,000 3,000ส่งค่ารถอีก 1,000ก็แล้วแต่
อยู่ อยู่ที่ความพอใจ
แล้วแต่สินค้าเออแล้วแต่สินค้าว่าดีหรือเปล่า
<laughs>
<chuckles> ขึ้นอยู่กับสินค้า
ขึ้นอยู่กับสินค้า
เออ เออ เจอสุดยอด
บางทีสินค้าฉลากดี
เออ
สวยโอ้ยแต่ข้างในไม่ได้เรื่องอย่างนี้
<chuckles>
ก็จ่ายแค่นั้น
คือ สวยแต่เปลือกนอก
เออใช่ถ้าสินค้าดีอุ้ยเนื้อแป้งดีมากเลยนู่นนี่นั่น
เออ เออ
ส่งค่ารถอีก
<laughs>
ติดใจก็เรียกกลับมาอีก
ติดใจติดใจก็เรียกมาอีกเออ
อ่า นี่ครับ นี่สุดยอดจริงเลยอันนี้คือความเป็นจริง
จริงๆ ไม่ปิดบังนะเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติทุกคนก็ต้องมีการเอากันอยู่แล้ว
เออ แต่ผู้หญิงไม่ชอบ
ขนาดพระ
ผู้
ขนาดพระก็ยังเอากันเลย
หญิงนี่ไม่ชอบ
ถ้าได้หมดเลย
เหรออ๋อสองประเภท
ใช่
โอ้สุดยอดเนี่ยอัจฉริยะ
ส่วนมากอยู่ในวัดมากกว่า
พระทำไมนะพระเอาต่อที่พระอะพระทำไม
ขนาดพระมันยังเอาเมียเลยอ่ะนับภาษาอะไรคนเรา
เหรอ เหรอ
ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
เออพระมันยังอยากเอากันเลยอ่ะ เรา
เออ
ไม่ใช่พระอิฐพระปูนนี่
เออเราสามัญชนคนธรรมดา
คนครับ คน กินขี่สีนอดเป็นเรื่องปกติ
อ่า
จะไปทุกคนก็ต้องมีแหละ
เอก มาเนี่ยเอกมาเนี่ยเอกมาเนี่ยเอกมานี่ก่อนนี่เอก
นี่บ่าวเอกยิ่งจังเลยนี่
เอกนี่ชอบไม่ชอบเด็กใช่ไหม
นี่ ไม่
ชอบอะไรเอกมานี่ก่อนเอกมาเร็วๆเอก
เออเอกบ่าวเอกมาก่อน
เออมาก่อนดิพี่เรียกก็มาก่อนดิ
เอ อทำไมอ่ะ
เออ ไม่กล้าสู้ไม่กล้าสู้ความจริงไง
พวกนี้มัน แผลเยอะแผลเยอะ
อีแอบ แผลเยอะใช่
พี่แอบ
แผลเยอะ
เอกชอบแบบว่า กินที่ลับกินที่ลับ
พวกนี้มันชอบลับ
เออชอบลับๆใช่
ๆไม่เปิดเผยพวกนี้
ไม่เปิดเผย
ของเราแล้วก็แล้วแต่
ใช่ เออเราไม่เรา
เงินก็เงินเรา ความสุขก็ความสุขเรา
คือเราเปิดเผย เราเปิดเผยแล้วก็
แต่ไม่ค่อยให้ใครเห็นหรอก
ตรงๆ เออ
เนาะเราก็เออไม่ใช่ว่าจะ โอ้ยวันนี้ไปเอามาแล้ว
เฮ้ยแต่ผมไม่เคยเห็นของนะ
ไม่เขาเรียกว่า
เออผมไม่เคยเห็นนะ
เขากินเป็น
เออ
เขากินเป็น
กินอย่างเงี้ยกินอยู่กินนาน
เวลางานก็คือเวลางาน
อ่า
เวลาความสุขก็คือความสุข
เออ
มันต้องแบ่งมันต้องแยกแยะไม่ใช่ว่าไปเอาเขาแล้วก็โอ้ทำไมเธอเอามาด้วยไม่เอา
เออ เออ
ไม่ใช่สไตล์
ไม่ไม่เลือกมากด้วย
ใช่
ถ้าพอใจแล้วก็ดูแลกันไป
ถูกต้อง
โอ้สุดยอดจริงนะเป็นไง
หาให้หน่อยสักคนหน่อยป๋า
โอ้ก็
ไม่มันหาไม่ได้หรอกมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง
เออ
จะไปหาได้ไงถ้าป๋ามดเอายายมาให้เหรอแกจะเอาเหรอ
เออใช่
ก็ต้องตัวคุณเองคุณชอบ
เออ
ป๋าบอกจะติดต่อให้อยู่เมื่อวาน
แบบไหนเนี่ย
เออ
มันชอบแบบอวบๆอ้วนๆใครที่อ้วนๆทักมาหามันเลยนี่มันชอบ
ไม่ มันชอบอยู่แต่นี่ก็กำลังคุยให้เขาอยู่
นั่นเห็นปะ
แต่เขาจะเอาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อีกอะ
เป็นคุยกับที่เป็นหมอน่ะเหรอ
ไม่คุยกับคนที่เขาชอบอยู่ไงเราก็คุยอยู่ส่งเสริมอยู่แต่สำเร็จไม่สำเร็จอยู่ที่ตัวเขา
เออ เออสงสัย
จริงไหม
ก็ขึ้นอยู่กับเขา
เออใช่เราก็แค่ทางผ่านเป็นสะพานให้
เพราะว่าเราก็แค่แบบว่า เป็นสะพานให้สะพานความมีแหง
สบาย อุ้ย
เออ
มันไม่ใช่สะพานบุญนะสะพานความมีแหง
เออสะพานความรัก
สบายความแหง
แต่เขาโสดนะ
เออ
แล้วไม่
โสด
กานต์ชัย ไม่ลองคนนี้มั่งเหรอ
ไป
เออ
เนี่ย
อายุเกิน
อยู่
อายุเกินถ้าเกิน20ไม่ต้องมาคุย
เออ เหรอจบเลยใช่ไหม
จบเลย
จบเลย
เหรอโอเคเอาคลิปนี้ก็ขอบคุณ
เดี๋ยวถามอะไรอีกไหมถามอะไรอีกไหม
ไม่ถาม
ถามหน่อยสิถามหน่อย
ก็ไม่รู้ว่าเห็นมีความสุขดีแล้วแต่คน
มีความสุข
ครับผมดูในคลิปของตั้งคลิปดีนะ
อ่ะ
ตั้งคลิปตั้งคอนเทนต์อะไรเนี่ยคนติดตามเยอะนะ
เออ
ผมไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรผมก็
เยอะ
เอาตรงๆอ่ะ
ช่วงปลายช่วงตรงๆเลยดูก็ดู
แต่เขาเรียกว่า
เรียวๆ
สีปากไม่ใช่เลียวนะสีปากเป็นอาวุธ
เออ
เออแล้วคนพูดมันน่าฟัง
คนอะไร
เออ
พูดแต่ถามว่าพูดหวานไหมไม่หวาน
ไม่
เออ
ผมเป็นคนพูด
ไม่เอาแต่ตรงๆแต่คนเขาติดแล้วไง
ผมเป็นคนชอบ ความสนุกแล้วพูดเล่นพูดอะไรได้หมด
โอเค เออใช่
ไม่เงียบคุยสนุก
ไม่เงียบใช่ ใครจริงใจเขาจริงใจตอบ
ครับ
ถ้าใครไม่จริงใจเขาเกลียดหน้าดูเลยมัน
ใช่ไม่ถ่ายเลย
เออไม่ถ่ายเลยแม่เบิร์นกล้องหนีเลย
ไม่ถ่าย เออ
เอาจริงๆเขาแน่นอนคือเขาตัวตนของเขาเขาจะเป็นอย่างเงี้ย
จริงๆ
เออ
เออจริงอันนี้ของแท้
ของ
แล้ว
ใครด่ามาก็แล้วแต่เป็นสิทธิ์ของเขา
แต่เฉยแต่ผ่านก็
เฉย ไม่ตอบโต้ไม่อะไรทั้งสิ้น
ไม่ตอบโต้แต่ก็ไม่ถ่าย
เออ
ไม่ถ่าย
<laughs>
<laughs>
คุณ
<laughs>
หัวเราะใส่กันแล้ว
อันนี้โอ้ยคนดูเยอะนะ
เออ
ถ่ายเขาเนี่ย
เออ
คนที่ไม่ถ่ายเขาคิดผิด
บอกเลย การใจการชัยเปิดใจวันนี้
เออ
การใช้เปิดใจของแท้แน่นอน
การชัยเปิดใจของแท้แน่นอน
แท้แน่นอน
ใช่นะแล้วเขาก็อยากฟังด้วยเขาอยากฟังคำพูดของการชัยด้วย
อะไร
อ่า
เออเพราะมันเป็นเนื้อหาแล้วมันเป็นความจริงฮะ
เปิดใจเรื่องอะไรวะ เขาบอกเปิดใจเรื่องอะไรวะ
เออเปิดใจอะไรนะ
ก็
เปิดใจครั้งแรก
ครั้งแรกเปิดใจอะไรก็เปิดใจเปิดใจ
เออ
เปิดใจ
พูดเล่นพูดอะไร
พูดความจริง
พูดความจริง
เออ
ในตัวตนของ การชัยเขาเราต้องให้เกียรติเขาเขาอยู่วงการหมอลำมานาน
เออ เออ
ต้องเรียกเขาเป็นอาจารย์เขารู้ทุกอย่างแต่เขาจะพูดไม่พูดหรือ
อาจารย์
ใช่ใช่
จะแนะนำไม่แนะนำแต่ที่เขาแนะนำมาได้ดีทุกคน
รู้ทุกอย่าง
เออ
อย่าง น้องหญิงเนี่ยสเปะสปะมาจากไหนไม่รู้ ตอนนี้เป็นพระคีริ้วห่อทองไปแล้ว
ใคร
เออ
หญิงอ่ะ
วันใหม่
เออ
วันใหม่เหรอ
ไอ้ใหม่เออพูดผิดโอ้ยขอโทษทีแฟนคลับ
ใหม่เอ้าจริงๆจริงๆแล้ววันใหม่
วันใหม่
เข้ามาแรกๆก็ไม่มีใครถ่ายนะก็
เออ ใช่เออ
ทั่วไป พอผม มาเริ่มมาโฟกัสเอ้ยมันมีกระแสมันก็ถ่าย
โฟกัส เออ เออ เออ
คือการถ่ายเนี่ยมันต้องมีการตอบโต้กันเอ้ยอีหามึงอีบางมันก็ตอบโต้มามันกลายเป็นมวยถูกคู่
เออใช่ เออ มันเป็นคนชอบ คนเขาชอบ
ชอบ
และมันก็ตอบโต้
ใช่
การใช้ได้สุดยอดเลยนะ
ใช่ใช่
เออแล้วมันก็เป็นมันทะเลนมันอะไรของมันอ่ะ
มันก็ เลยสนุก
มันทำท่าทำทางมัน
ที่เหลือก็คือ
อืม
ให้น้องให้ลูกเขาไปต่อยอดเอาจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงก็แล้วแต่บุญเขาแล้วแต่วาสนาเขาทีนี้
เออแต่ก็ เออโอ้ยแต่วาสนาตอนนี้เขาดีแล้ว
เพราะว่าผมไม่อยู่นะเดือนหน้าทั้งเดือนเลยนะ
เออแต่วาสนาเขาปังนะตอนเนี้ย
เดือนนี้ ใช่ใช่
ผมถ่ายเขาอ่ะคนดู 20,000 กว่า
ใช่ใช่แต่
โอ้
เออ
การถ่ายนะมันแตกต่างกับผมถ่ายนะ
เออ
ทุกคน พ่อนนท์ก็ถ่ายแบบนึงป๋าก็ถ่ายแบบก็คุยกันธรรมดาแต่ของผมนะลบกันเลย
อืม ไม่ของการใช้นี่คือมันออกรสออกชาติ
ใช่
เปรี้ยวหวานมันเค็มมันหมูใช่ใช่ดูแล้วมันดูแล้วมันสบายตาดูแล้วมันเพลิน
มันมีรสชาติมันมีรสชาติ ฝากด้วยทุกคนนะครับ
ครับผม
ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
ศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์รักใครชอบใครก็โฟกัสคนนั้นนะครับผมยามีดามงดามาอะไรทุกคนต่างมาหาเงินทั้งนั้น
อ่า อ่า ใช่
นะครับผม
ใช่ใช่
จุดมุ่งหมายอันเดียวคือมาหาเงิน
ใช่
คิดดีทำดีแค่นั้นพอจบ
เออ คิดดีทำดีก็เดี๋ยวตังค์ก็มาเอง่
ใช ครับผมขอบคุณป๋ามดมากๆนะคร
ใช่ไหม ก็ขอบคุณ
เป็นเกียรติเป็น
ับ
อาจารย์กาชัย
เกียรติ
ครับ
อย่างยิ่งที่ป๋ามดได้ถ่ายเพราะใครเขาจะมาให้คลิปแบบนี้คงไม่มีหรอกก็มีป๋ามดนี่แหละ
ครับผม ครับ ไม่นั่งพูดกับใครหรอก
เออใช่เขาคืออยู่กันมานาน
เออ
เขาโอเคเลยเขาสุดยอดอยู่แล้วคนนี้
นี่บ่าวเอกนี่ก็ไม่ธรรมดานะ
ไอเอกนี่ไม่เคยไม่กล้าพูดความจริง
ไม่พวกนี้มันดู
คือชอบหลบๆซ่อนๆ
คนเราอย่าไปมองหน้ามองสายตา สายตามัน
คุย
เอาจริงๆ สายตามันดูสายตามันคุยกับเราแต่ตามัน พวกนี้คบไม่ได้เลย
ไอ้เยทัวร์จะลงมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ลงหรอกเพราะมันเป็นความจริง
โอเคครับขอบคุณอาจารย์ชัยครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แอดมินครับผมสวัสดีครับ